วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ
ได้แล้ว
ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายพื้นหลังพร้อมกับขวดน้ำเอาไว้แบบนี้แป๊บนึงก่อนค่ะ จากนั้นเพื่อนๆถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆว่าเราจะลงไปในขวดน้ำอันนี้ได้ไหม ได้ปะเพื่อนๆว่าเราทำได้ปะ อ่ะเดี๋ยวเราลอง เอ้ยขวดมันเล็กอะ ลงไปสองขาเลยแล้วกัน หนึ่งว่าได้ปะสอง ได้แล้ว เสร็จแล้วเพื่อนๆทำแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เราจะเก็บพื้นหลังตรงนี้เอาไว้ใช้งานค่ะ จิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึงค่ะ จิ้มที่คลิปด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อนหรือ Overlay คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆกำลังจะกระโดดลงขวดค่ะ เอาช่วงที่ขาลอยจากพื้นนะคะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งสุดท้ายที่เพื่อนๆยืนอยู่ในขวดค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งแรกที่เราแบ่งฉากเอาไว้ค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันลบ บี จี เลือกการลบแบบกำหนดเอง เลือกแปลง กดค้างที่ตัวเราแล้วระบายสีให้ทั่วตัวเราได้เลยค่ะ หากระบายสีเลอะเทอะเพื่อนๆใช้ฟังก์ชันยางลบลบออกได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ สาเหตุที่พื้นหลังของเราเป็นสีดำก็คือ คลิปด้านบนของเราสั้นกว่าคลิปด้านล่างค่ะ จิ้มที่คลิปด้านบนหนึ่งครั้งค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปแล้วลากไปให้ยาวกว่าคลิปด้านล่างเลยค่ะ จิ้มที่คลิปที่เราลบ background ไว้เมื่อกี้หนึ่งครั้งค่ะ เลือก keyframe เลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่เรากระโดดเท้าถึงพื้นแล้วค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ตัวเราย่อขนาดแล้วลากไปไว้ในขวดได้เลยค่ะ เลื่อน cursor กลับมาตรงกลางระหว่าง keyframe ที่เราทำไว้ค่ะ ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ตัวเราแล้วย่อขนาดลงเล็กน้อยค่ะ ลากขึ้นไปไว้บนปากขวด ผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่เรากำลังจะเดินเข้าไปเตะขวดค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ เลื่อน cursor กลับไปยังตำแหน่งที่เรายืนอยู่ในขวดค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปด้านบนหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปที่เราเดินไปเตะขวดหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชัน track หลัง คลิปที่เราเดินไปเตะขวดจะเลื่อนขึ้นไปอยู่ด้านบนต่อจากคลิป background ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะประมาณนี้ เลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่เราเตะขวดแล้วเดินออกไปจากเฟรมค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่เรากำลังจะเดินเอาขวดกลับเข้ามาวางค่ะ ส่วนนี้คลิปมันยาวเกินไปสร้างเงินในอากาศจะตัดออกค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ เลื่อน cursor ไปยังตำแหน่งที่เราเอาขวดกลับเข้ามาวางแล้วเดินออกไปค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆว่าเราจะลงไปในขวดน้ำอันนี้ได้ไหม ได้ปะเพื่อนๆว่าเราทำได้ปะอ่ะเดี๋ยวเราลอง เอ้ยขวดมันเล็กอะลงไปสองขาเลยแล้วกัน หนึ่งว่าได้ปะสองได้แล้ว
เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียงและบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ